ทนไม่ไหวยอมพูดแล้ว lisa เผยความรู้สึกหลังขึ้นโชว์สุดแซ่บใน Crazy Horse Paris ทำโซเชียลเสียงแตกทั้งวิจารณ์ทั้งชื่นชม YG ยังนิ่งเรื่องอายุสัญญา ด้านเจนนี่ปล่อยเพลงสื่ออะไรถึงสัญญาหรือไม่ ทำบลิงคอมเมนต์สนั่น อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเพื่อรอรับชมคลิปใหม่ๆของเราด้วยนะคะ จบลงไปอย่างน่าประทับใจสำหรับการแสดงโชว์สุดไอคอนิกใน Crazy Horse Paris ที่ไอดอลเกาหลีคนไหนก็ยังไม่เคยได้มีประสบการณ์แบบนี้ นอกจากไอดอลสาวสัญชาติไทยที่มีชื่อเสียงโด่งดังไกลระดับโลกอย่าง lisa blackpink ที่เธอนั้นได้ฉีกกฎวงการเคป๊อปไปอย่างสิ้นเชิงก้าวสู่ประตูบานใหม่แห่งความสำเร็จไปอีกขั้นโดยไม่สนคำวิจารณ์ใดๆจนทำให้เธอได้รับเสียงตอบรับที่ดีอย่างล้นหลามตลอดการแสดงทั้งห้ารอบที่ผ่านมาซึ่งก็มีเหล่าคนดังร่วมเดินทางไปชมโชว์ของเธออย่างมากมายเช่นเดียวกันในขณะที่สมาชิกวง blackpink ก็เดินทางไปให้กำลังใจเธอด้วยโดยโรเซ่และจีซูได้เดินทางไปชมโชว์ของลิซ่าในวันแรกส่วนด้านเจนนี่ได้เดินทางมาชมโชว์ในวันสุดท้ายเรียกเสียงฮือฮาให้กับแฟนๆที่ไปรอลิซ่าได้อย่างมากเช่นเดียวกัน โดยหลังจากโชว์ทั้งหมดได้จบลงไปล่าสุดเมื่อคืนที่ผ่านมา lisa blackpink ได้มีการโพสต์เซตภาพสุดเซ็กซี่กลางดึกบนบัญชีอินสตาแกรมส่วนตัวของเธอจนทำเอาเหล่าบลิงทั่วโลกต้องอึ้งกับการแสดงสุดยั่วยวนบนเวทีพร้อมระบุแคปชั่นเผยความรู้สึกถึงประสบการณ์ในครั้งนี้ว่ามันเป็นประสบการณ์ที่ยอดเยี่ยมมากๆขอบคุณที่ทำให้สิ่งนี้เกิดขึ้นเรียกฉันได้เสมอหากคุณต้องการคนซึ่งงานนี้ก็มีแฟนๆเข้ามาแสดงความคิดเห็นชื่นชมเธออย่างมากมายโดยบางรายได้ระบุว่าภูมิใจในตัวลิซ่าอย่างมากเมื่อไหร่ที่เธอบอกว่าเธอฮอตที่สุดนั่นแปลว่าเธอไม่ได้พูดเล่นเธอทั้งสวยและเซ็กซี่นี่แหละตัวแม่แห่งอุตสาหกรรมชอบโทนรูปสุดๆอาจมากแอนตี้อกแตกตายไปแล้วเธอฮอตมากและอีกมากมายแต่อย่างไรก็เป็นที่ทราบกันดีค่ะว่าตั้งแต่ลิซ่า blackpink ออกมาประกาศว่าจะขึ้นโชว์ที่ Crazy Horse Paris ก็เกิดกระแสวิพากษ์วิจารณ์ขึ้นอย่างมากมายเช่นเดียวกันโดยมีเหล่าแฟนๆบางกลุ่มที่รับไม่ได้ออกมาต่อต้านและไม่สนับสนุนโชว์นี้ของเธอทำให้มีเหล่าแอนตี้รวมถึงชาวเน็ตบางกลุ่มออกมาแสดงความคิดเห็นในเชิงลบเป็นจำนวนมากอีกด้วยโดยมีการระบุข้อความว่าฉันคิดว่ารูปเหล่านี้มากเกินไปที่จะเปิดเผยต่อแฟนๆวัยเยาว์โดยตรงฉันคิดว่ารูปสุดท้ายต้องมีแท็กคำเตือนเธอทำทุกอย่างที่เธอต้องการได้แต่เธอต้องลบตัวเองออกจากการเป็นไอดอลเคป๊อปซะฉันไม่เข้าใจว่าโชว์พวกนี้มันสื่ออะไรไม่ว่าฉันจะพยายามมากแค่ไหนไม่เคยคิดเลยว่าฉันนั้นจะได้เห็นบั้นท้ายของไอดอลเคป๊อปฉันเดาว่าเธอคงจะภาคภูมิใจมากเลยสินะเป็นต้นซึ่งหากย้อนกลับไปก่อนหน้านี้ไม่นานประเด็นในทำนองนี้ได้ถูกดึงมาวิพากษ์วิจารณ์อีกครั้งเมื่อสมาชิกวง blackpink อีกหนึ่งคนอย่างเจนนี่ก็เคยเจอกระแสวิจารณ์อย่างหนักเช่นเดียวกันกับลิซ่าหลังเธอได้ร่วมแสดงในซีรีส์เรื่อง The Idol กับฉากเต้นสุดแซ่บและชุดในการแสดงที่ว่าวิวส่งผลให้เหล่าบรรดาชาวเน็ตออกมาพูดถึงระดับความกล้าหาญในเรื่องของชุดที่สวมใส่ระหว่างชุดของเจนนี่ blackpink ในซีรีส์เรื่อง The Idol และ lisa blackpink ในการแสดงคาเบล่าโชว์ซึ่งชาวเน็ตจำนวนมากก็ยังมุ่งความสนใจไปยังการแต่งกายของเจนนี่ที่ดูแรงกว่าชุดของสาวลิซ่ารวมไปถึงประเด็นความไม่เหมาะสมอื่นๆที่แตกออกเป็นสองขั้วอย่างชัดเจน แต่อย่างไรแม้จะได้รับคำวิจารณ์จากผู้คนอย่างมากมาย แต่นั้นก็ไม่ได้ทำให้ลิซ่าต้องหยุดยั้งในการทำสิ่งใหม่ และเติบโตขึ้นในฐานะศิลปินที่ยอดเยี่ยมในอนาคตได้ การแสดง Crazy Horse Paris ถือเป็นประสบการณ์ที่ยอดเยี่ยมทางลิซ่าและแฟนๆทุกคนที่ไปร่วมเข้าชม สิ่งที่เกิดขึ้นบนเวทีล้วนแล้วแต่เกิดจากศักยภาพและความสามารถที่โดดเด่นของเธอทั้งนั้น ซึ่งนี่จึงเป็นสิ่งสำคัญที่หลายคนโฟกัสและให้การสนับสนุน เมื่อลิซ่าทำให้เห็นแล้วว่าคำว่าศิลปินไม่ได้มีดีแค่การร้องเพลง ทางด้านของเจนนี่ล่าสุดก็ได้มีอัปเดตออกมาให้แฟนๆได้ติดตามเช่นเดียวกัน หลังจากที่ก่อนหน้านี้เจนนี่ blackpink ได้ปล่อยโซโล่เพลงเดี่ยวครั้งแรกอย่างเพลงโซโล่เมื่อวันที่ สิบสอง พฤศจิกายน ปี สองพันสิบแปด ห้า ปีผ่านไปผลงานเพลงดังกล่าวก็ยังได้รับความนิยมอยู่เสมอ ในขณะที่คอนเสิร์ต blackpink Born Pink World Tour ที่ผ่านมา Solo Stage ของเธอก็ได้มีการนำเพลงใหม่อย่าง You and Me ขึ้นมาโชว์และได้รับกระแสตอบรับจากชาวบลิงค์อย่างดีทีเดียวทำให้หลายคนนั้นเรียกร้องให้ทางต้นสังกัดอย่าง วาย จี Entertainment ออกมาปล่อยให้ฟังอย่างเป็นทางการสักที แต่หลังจากที่ทัวร์คอนเสิร์ตนี้ดำเนินไปยาวนานกว่า สิบเอ็ด เดือน ก็ไม่ได้มีการปล่อยเพลงจริงออกมาใดๆจากทางต้นสังกัด ในขณะที่ตอนนี้ วาย จี Entertainment อยู่ท่ามกลางข่าวดราม่า การต่ออายุสัญญาของสี่สาวที่ยังคลุมเครือ แล้ว วาย จี ก็ยังไม่สามารถให้คำตอบเรื่องนี้ได้ ก็ทำได้เพียงแค่ออกมาตอบโต้ข่าวลือที่ไม่เป็นความจริงเท่านั้น แต่จู่ๆ วาย จี ก็ได้ออกมาปล่อยภาพทีเซอร์เพลง You and Me ของสาวเจนนี่ และจะปล่อยออกมาบนแพลตฟอร์มสตรีมมิ่งต่างๆ ในวันที่ หก ตุลาคมนี้ ทำให้เหล่าบรรดาชาวบลิงค์ออกมาแสดงความเห็นอย่างล้นหลาม ในขณะที่บางรายก็มองว่าทำไมถึงมาปล่อยในเวลาที่เรื่องการต่อสัญญาไม่ชัดเจนแบบนี้ แถมยังเป็นผลงานเพลงเก่าที่แฟนๆรอมานาน แต่พอมีข่าวลือเรื่องไม่ต่อสัญญากลับปล่อยเพลงนี้ออกมาเสียงนั้นทำให้หลายคนนั้นสงสัยว่าจะสื่ออะไรหรือไม่ แต่อย่างไรสำหรับเพลง You and Me ที่แฟนๆหลายคนรอคอย ก็รอรับฟังพร้อมกันในวันพรุ่งนี้ได้เลยค่ะ